เราเคยไปอ่านเจอมาค่ะว่าการที่เราได้กอดใครสักคนเนี่ยมันสามารถช่วยลดความเครียดของเราได้โดยเฉพาะถ้าเราเป็นผู้หญิงซึ่งจากงานวิจัยที่เราเคยไปอ่านมาเนาะเวลาผู้หญิงได้กอดแฟนหรือว่ากอดใครสักคนที่เขารักเขาไว้ใจเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันออกมาซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ยค่ะมันก็จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดของเราให้มันลดลงซึ่งงานวิจัยเนี้ยค่ะเขาก็ทดลองกับทั้งกลุ่มผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะแต่ผู้ชายอะค่ะคนที่เขาได้กอดแล้วก็คนที่เขาไม่ได้กอดเนี่ยฮอร์โมนความเครียดก็ไม่ได้ลดลงต่างกันเท่าไหร่เลยนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงเราอะค่ะมีระดับฮอร์โมนของความผูกพันที่มากกว่าผู้ชายทำให้เวลาที่เรากอดเนี่ยมันก็จะมีการลดระดับความเครียดได้มากกว่าส่วนผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องใช้สิ่งที่เป็นแบบกิจกรรมกระตุ้นมากกว่านั้นอย่างเช่นการออกกำลังกายหรือว่าการมีเซ็กส์แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะคะหรือว่าอยู่คนเดียวไม่ได้แบบอยู่กับที่บ้านหรือว่าไม่ได้อยู่กับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถนอนกอดตุ๊กตาหรือว่ากอดหมอนข้างอะไรก็ได้นะเพราะว่าเวลาที่เราได้กอดอะถึงแม้เขาจะเป็นแค่ตุ๊กตาหรือเป็นหมอนอะไรแบบเนี้ยแต่ร่างกายของเราก็จะหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันขึ้นมาให้เราได้เหมือนกันมันก็จะช่วยลดความเครียดและทำให้เรารู้สึกอบอุ่นสบายใจได้เหมือนกันค่ะซึ่งวิธีเนี้ยเราก็ได้ลองกับตัวเองมาแล้วทั้งกอดคนแล้วก็กอดตุ๊กตาเนาะเวลาที่เราอยู่คนเดียวเราก็รู้สึกว่าผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ต่างกันมากแล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างใครลองใช้วิธีนี้แล้ว work หรือไม่ work ยังไงก็มาแชร์กันได้นะ